Cleaning now looks like this.
หลังจากใช้น้ำยากำจัดไรแล้วฉันถึงรู้ว่าเตียงสกปรกมาก เต้นแรงแสงอัลตราไวโอเลตผลการกำจัดฝุ่นเป็นเลิศ แรงดูดที่เพิ่มขึ้น เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ พอกำจัดไรลึก หนึ่ง วินาทีกำจัดฝุ่น ผิวแพ้ง่ายคนรักความสะอาดและผู้ที่มีเด็กและสัตว์เลี้ยงที่บ้านต้องใช้ค่ะ แนะนำอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายกำจัดไรได้จริงๆ กำจัดไรฝุ่นมลพิษเป็นศูนย์ความเสียหายเป็นศูนย์ แสงอัลตราไวโอเลต ยู วี มีหน้าที่ฆ่าเชื้อและกำจัดไรและผิวของฉันก็ไม่มีอาการแพ้และสิวอีกต่อไป หัวปืนสองแบบไม่ต้องใช้สายติดรถที่บ้านก็ได้ ความจุขนาดใหญ่ล้างทำความสะอาดง่าย ซื้อคันเดียวใช้ได้เป็นสิบปี ใช้งานได้นาน สามสิบ วันต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ต้องมีติดบ้าน